สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับมื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่าน มาหาของแซ่บอีสานนะครับ พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
เอียงแหละคือของแซ่บอีสาน
พี่ปุ่ม
<laughs> นักร้องใต้ดิน <laughs> หรือว่ากีปมแหละนะครับ พี่น้อง บริเวณที่เราหาก็อยู่ใกล้ๆหน้าเราเนี่ยแหล้วเนาะ นี่ครับขวยแรกนี่ให้น้องแพรวจัดการเลย
ใช่
นี่เนี่ย จัดการได้เฮา ผมเชื่อได้ไปขั่ว
นี่บ่ นี่บ่พี่
<laughs> นั่นนะ เสาะต้องมันเป็นเคลียร์น้องแพรวต้องเสาะ
เตรียมเฮาก็ได้
ค่อยๆหาน้ำหูมันไปนะน้องแพรว หูใส่หูขัวไม่เสียบ สูบหางซะ
เสร็จแล้ว นี่เด้
นะ ตัวแรกเข้าครับพี่น้อง
เอาบ้านได้เห็นโตอยู่
จะมีคือบ่มี <laughs> บางเที่ยห้างเที่ยกับบ่อยู่เนาะครับ ตัวใหญ่ปะค่อยๆเด้อเด้เด้เห็นขาแล้ว
เออ เฮ้ย
ไกลแล้วครับเห็นหางแล้ว
นี่
เอ้ยอย่าไปสับสับคอเลยนะแม่
บ่ได้ บ่ได้สับ
พี่น้องมึงน้องแพ้วสับคอเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง ตัวแรกของเรา บนตุบเลยเฮาเฮ้
อ้วนตุบเลย
นี่นะไปน้องแพ้วบ้านนี้
มาใส่
ยังมาใส่ มุดลงไป ไปต่อครับ
ไปจ้า เปลี่ยนมือจ้ะ พี่ตุ่ม จัดการก้นเองเลย <laughs> เบิ้งเราเป็นตาบ่ได้กินนะสัน <laughs> โอ้พี่ตุ่มพ่อแล้วจ้า ให้เบิ้งใกล้ๆโอ้ย ต่อใหม่ อืม ใส่แห้งไงจากน้อยนะจ้ะ
ดินเกียนพี่น้อง
เปลี่ยนเกียน
น้องแพ้วขุดบ่ได้
<laughs> เจ้าขุดบ่ได้กินง่ายเลย ขาดเครื่องแล้วบ่
ครับ มันถือหางเลยว่างั้น
อืม
นี่ ตะลัง
ได้ละ สู้ๆ
อันนี้มีมีหูปวกว่ะ อืมยังแกล้งรถแบบน้องแพ้ว
ฮะ ใส่ละโต
แล้วเห็นหูอยู่ นี่ นี่ ตัวเขา
ใส่
อยู่ข้างในพี่น้อง
เอาเอาออกมาจ้า
ถ้าหัว
กุนกุน ลุมบักใหญ่ เพื่อตัวนี้ตัวเดียว <laughs> โอ้
หายากแต่ว่าหังแสบนะครับพี่น้อง
อ๋อมีตัวอ้วนจ้า
นักร้องใต้ดิน
มันจ้ามัน ใส่เลย
ผมไม่เพิ่นกัน
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นสิด่า
คนเลิกหลาย ไปต่อจ้า พออีกแล้วจ้า
ตัวนี้นะจะอยู่
ได้บ่ โอ้ยทางนี้ขุดง่าย ดินทราย
ใช่ โอ
โอ้้
โอ้ย
ตายแล้ว
ใส่ข้อเลยพี่น้อง
อืม
ว่ามันอยู่เลิก ไป
เป็นหยังจ้า <laughs> เข้าป่าจ้าบัดนี้ หาในป่าเฮา โอ้ยางขมากับพ่อเลยจ้า
เจอแล้วหู
เอา พ่อยัง
พ่อยังไม่เห็นหูนี่นี่ ตัวนี้นายจะอยู่ตื่น พูดง่ายพี่น้อง หินทราย
ไม่ใช่ พี่ขุดแห้งเลยเดี๋ยวกระซับคอ นั่นนั่น
ดอกไม้เอาดอกไม้มากิน
อุ้ยนึกว่านึกว่าโตเขาแล้ว <laughs> กำลังสิจ่าพี่ตุ่มจ้า
เออเดี๋ยวนี้สิเนี่ยใครไหมขุดง่ายจวดจวดเลย
อืม
เอาใบไม้มากิน
ดู
เท่าไหร่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นแค่ขุดไปแล้วเลยขึ้นมานำเลย นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่เลยจ้ามีตัวใหญ่อ้วน
เข้าไป
<laughs> สะสมไปเรื่อยๆจ้า ไปเอาไปต่อ
นี่ละหู นี่
ยู
อยู่น้ำยังสีสบายเลยแล้ว ดินโมแกน วันนี้อยู่ตื้นครับ
ระวังระวัง หูหาย โอ้นอนแองแมงอีกแล้วจ้า มุดดิน
ครับ ดินกับคุดไง เข้าไป
ไปต่อจ้า
มันเกี่ยวหญ้าไปกิน
ขออีกแล้วจ้า
นี่หอดเปียวนี่
ฮะ
นี่หอดคู่เปียว น้องคนละ
ใส่หู ขุดไปขุดมาหูตันอีกซะล่ะ <laughs>
โอ้
โอ้
ย
เกือบไปแล้ว
ผมไปไหนของตะเกียวหางออกมาครับ
โอ้ ตัวพวกเย่เลยจ้า เกือบเกือบเกือบ
เกือบข้อขาด เกี่ยวหางออกมาเมื่อกี้
<laughs>
อืมนี่นึงน้องแพ้ว
โอ้อยู่ข้างกันเลยจ้า
นี่ขึ้นนี่ คืออะไรหู
<laughs> หูหมดบ่ อันนี้นั่นดิปอหัวแล้ว
หมดบ่ หูหมดบ่ หูหาย โอ้หวยหมดเนาะ หูหายอีกแล้ว
<laughs> ไปตุ่มหูตัน <laughs> ชายาไหม <laughs> เอา <laughs> เออ อยู่ตื่นอยู่ อยู่ตื่นอยู่จ้า หล่นไปน้ำกัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ย
อีกแล้ว
จับขาไปหน่อยนึงพี่น้อง
โอ้โห เปิดมีอยู่ตูนอ้วนจ้า ใครอยู่เนาะบ่ได้พาเครื่องเขา
อ่า
<laughs>
น้ำปลาบ่ใครมีเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาหาเบิ่งน้ำตรงหน้าเบิ่งเนาะครับ อยู่ไกลๆเถียงหน้าเฮานี่แหละเนาะหน้าพ่อลุงครับ แต่มีบ่ล่ะน้องแพ้ว
มีบ่พี่ <laughs> เลาะเบิ่งจ้า เฮามันสายเลาะ <laughs> ถ้าพี่น้องมันเลาะหากุจิโปม
เย้แม่นบ่นี่นี่ละ
เออ นี่เด้นี่เด้
อืมขวยนึงครับ คิดว่าแม่นแหละ นี่ ถ้าได้เพิ่มกันไปป่นเนาะพี่น้อง บ่หลายเฮาก็ป่นเนาะก็ได้เฮา
ป่นสดน้ำบ่
<laughs> บ่ป่นก็คั่วเท่านั้นล่ะ
<laughs>
<laughs> น้องแพ้ว พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
หากินยากได้ติ
ลองใต้ดิน
ลองใต้ดิน <laughs>
หมุดตูรูอยู่ไป
เอาหัวเอาหลีเนาะ เป็นหลี
บอกนะปึ๊บ
โอ
เรียบร้อยครับ
้
เริ่มมาอีกหนึ่งแต้ม
<laughs> ใส่จ้า
หมดเข้าไป
หูเลิกบ่
หมดแล้วคนนี้
อุ้ยนั่นเด้เอาบ่แม่น
นี่ ดีอยู่นี่เด้ พูดตื่นๆพี่น้อง
มันมานจ้ามาเรื่อยๆสู้ๆ
นี่
ฮะ ใส่
โอ้ ขาพี่น้อง
เอา ตัวอยู่ใส่บัดนี้
ตัวอยู่ข้างล่างนี่ ดึงมาบ่มามาแต่ขา
ได้ยัง โอ้ยคือหมดดีแท้
อืม บอกเลย
ดึงบ่ออกเลย <laughs> หมดดีคัก
อืม
โอ้ตัวบักใหญ่เลยจ้า
อืม
ป้าดสมพอละเขาออกยากเนาะ
ซับขาหน่อยนึง
อีกแล้ว ขาดบ่
บ่
อู้ เป็นตาตัวใหญ่แท้ ใส่เวทมนต์อยู่จ้าใส่คาถาอยู่โดนแน่จักหน่อย <laughs> โอ้ตัวบักใหญ่เลยจ้า
ใส่ มา หมดแล้วนะครับขวย เลาะหาทั่วแล้วล่ะกับน้องแพ้ว
ซ้ำนี่ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า
<laughs> หายากครับครับ ได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วเนาะ
กัน กันซื้อเขากินก็แพงเนาะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้
ปีนี้เขาได้กินแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาไปทอดเนาะน้องแพ้ว
<laughs> จ้า
ผักเกษตรครับพี่น้องน้องแพ้วว่าจะเอาไปกินกับตำบักหุ่งมาทันครับ ทั้งหยอดอ่อนหยอดแก่เลย บ่มียอดเนาะมีแต่หมาก
หมากอ่อนนี่ละจ้ากินก็ได้
หมากอ่อนหมากแก่
อ่อนก็แซ่บคือกัน เอาวางไว้ก่อน
เอาได้บ่ล่ะน้องแพรวน้องเทิง พาน้องแพรวมาเก็บบักกอกครับพี่น้อง เอาไปใส่ตำบักหุ่งของเฮา <laughs> หามาอีกน้องแพรวมันหามี นี่เนาะครับต้นเขาเนาะ พอดีช่วงเกี่ยวเขาครับกำลังสุก <laughs> ขี้กระป๋อม <laughs> ขี้กระป๋อมก็กำลังหลาย
อย่าทาง
เห็นอีกบ่น้องแพ้ว
โอ้เน่าแล้ว
อืม อืมหลายอยู่ครับพอได้ต่ำอยู่ดอก
โอ้ หาเบิ่งดีๆสีเดียวกันกับใบไม้
<laughs> เดี๋ยวเขาก็จะล้นลงมาเรื่อยๆแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บออก
พอได้ใส่ตำบักหุ่งแล้วล่ะเฮาสองหน่วย
อืม ไปเฮา
ไป
ผลไม้อีสานครับ ทุกบางท่านก็อาจจะรู้จักอยู่เนาะครับ หากินยากครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว โอ้ ทางผีกำลังหลายเลยครับ
เต็มเลย ขออนุญาตกิน
หมากสุก หมากสุกจะเป็นสีดำนะครับ หมาก กำลังเฮิมกับสีเหลืองๆมีรสชาติหวานเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวเนาะ หมากเล็บแมว
เช็ดเช็ดถูๆนะ โอ้ยบ่ได้กินแซ่บดอก
<laughs> ของ
ขออยู่ขอแล้วขอแล้ว
อืม อืมอย่าดึงไหมล่ะ <laughs> แมว อืม สุดยอดเลยครับ เอาไปกิน กินกับน้ำปลาพี่น้อง สุดยอดเลยหวานมากน้องแพ้ว
ไป เด็ดไปเฮา
<laughs> อยากกินกับน้ำปลาเฮา
อืมเอาพวงน่ะ
ปาดถึงแห้งหลายครับ
อืมเฮาเลยบ่ได้เอามีดมาเนาะ
ขออนุญาตเจ็บจะเข้ากันครับพี่น้อง หมักเล็บแมวเฮา เมนูเฮามื้อนี้นะครับน้องแพ้วว่าจะขัวนักร้องใต้ดินครับ กินกับตำบักหุ่งของเฮา ตำบักหุ่งใส่บักกอกมื้อนี้ว้ายสุดยอดเลยครับ น้ำลายไหล อาหารอีสานบ้านเฮาหาได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นครับ ผักเกษตรหรือผักกฐินเนาะครับ ครับ ผัดหมี่อีกบ่น้องแพ้วมื้อนี้
ลวกมีจ้า
<laughs>
ลวกมีกินกับตำบักหุ่ง
มื้อนี้ลวกหมี่ว่าซั่นครับจัดไปเอ้า
นักร้องใต้ดินเฮาได้หน่อยเฮาก็ใส่ตำบักหุ่งไปหลายๆ
<laughs> รอน้องแพ้วเฮ็ดแนวกินนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดเมนูเสิร์ฟๆกันครับ กินสมบักเล็บแมวพี่น้อง ปลาแดกลงไปแล้ว เอ้ยสุดยอด ตามด้วยพริกครับ ใส่หลายบ่ได้พี่น้องเผ็ด ผงนัวครับ อืมใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายผงนัว คนเลยครับ หมากดิบจะมีรสชาติฝาดนะครับ สุกมาแน่ก็จะ หวานปนเปรี้ยวนะครับหมากเล็บแมวนี่ สำหรับท่านใดที่บ่เคยกินเนาะ ท่านใดที่เคยกินอาจจะรู้จักรสชาติครับ โอ้สุดยอดครับ พี่น้อง คำยังไงกัน อืม สุดยอดครับ
ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง
ขัวเพราะน้ำมัน มีจักหน่อยนะครับเราจึงจะบ่ไหม้กระทะเนาะ ขัวใส่น้ำมันหมดเนาะแพ้ว
จ้ะ
ซ้ำซ้ำทอดดีๆแล้วเนาะ
<laughs> ต้องทอดบ่ทอดก็ทอด <laughs> ปาดโผมเฮา ใส่เลยไปจ้า ปาดเต็มกระทะเลย
<laughs> เสร็จเลยบัดนักร้องใต้ดิน ส่ำนี้บ่แม่น สี่สิบบาทพู้นบ่
แม่นอยู่
<laughs> คันเราซื้อนะครับพี่น้อง ส่ำนี้สี่สิบบาทเลยครับ
ใส่รสดีลงไปนะจ๊ะ
โอ้ใส่รสดีเนาะครับง่ายๆ หอมละมุนละไมเลยมัน
อืม ตำบักหุ่งเลยนะจ้า ใส่พริกลงไปเลยเผ็ดๆจวดจาดไปเลยจ้า ผงนัวจ้า
เรียบร้อยครับ เมนูเฮาป้าถั่วนงเพียว ผักเกษตรโรยหนาเลย <laughs> ว่าดะพี่น้องเต็มจานหมูกุก
<laughs> อันนี้ต้องนับตอน
<laughs>
<laughs> แบ่งครึ่ง
แม่งเคย
แบ่งครึ่งกัน
เสียเสียสละเสียสละให้น้องแพงกินสา
<laughs> บ่ได้ดอกจ้าต้องกินนำกันเนาะหามานำกัน
<laughs>
<laughs>
ไปจัดการ
มาจ้า
มาครับ กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับพี่น้อง
<laughs> มาจ้าตัวเย็นๆอ้วนเลย ใส่ไปเบิดคำนี่แหละ
เมื่อทำเลยอืมกรอบ ให้เอาใส่ออกหมดแล้วบ่ขม
ตำบักหุ่งใส่บัดนี้ ปาด
กินง่ายๆนะครับมื้อนี้เฮาเมนูเที่ยงของเฮา หาได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นนะครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า นักร้องใต้ดินหายากแน่
ไปรอเบิ่งหลายหม้องแล้วก็บ่ค่อยมีเนาะพี่
<laughs> บ่ใครมีครับเพราะว่าหกเนาะครับพี่น้องคันเป็นแปลนเขาอาจจะไม่เฮ็ดขวยอยู่อยู่ครับ หกคักก็เลยบ่ค่อยมีปานใด ผักเกษตรเฮาทั้งแก่ทั้งอ่อนทั้งเม็ด มีหลายแบบครับ
อืม
สด จะคำกันครับพี่น้อง
พร้อมมากกว่า
อืมหมูกรอบก็เก็บมาจากต้นเลย
บ่ได้เก็บ
เฮงได้จัง
บ่ได้เก็บจากต้นมันหล่นเก็บข้างล่าง
<laughs> เก็บเก็บข้างล่างต้นเอาสั่น <laughs> เอา พี่น้อง นักร้องใต้ดินครับ สุดยอด
ทั้งย่านเบิดทั้งอัน <laughs> หน่อยหลาย
กินหลายๆ ให้เบิดเลยหั่น
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาสม่ำเสมอนะครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ